ได้ไปบรรจุหน่วยงานนี้นะครับ รอบนี้ขอแสดงความยินดีด้วยนะข้าราชการครู 38 ควงเล็บ 2 นะครับ สังกัดสพฐนะ รอบนี้รอบที่ 8 นะครับ จะได้ไปรายงานตัวกันวันที่ 5 มิถุนายนนะครับ สัปดาห์หน้านี้ยินดีด้วยมากๆนะครับ คุณจำชื่อนี้ไว้เลยนะ ถ้าข้าราชการครู 38 ควงเล็บ 2 ไม่ว่าจะสังกัดไหนก็ตาม สังกัดสพฐ สังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ สังกัดอะไรก็ตามที่เป็นข้าราชการ 38 ควงเล็บ 2 อ่ะ ที่เป็นสายงานสนับสนุนนะครับ ถ้าเขาเปิดสอบแล้ววุฒิเราตรง มีตำแหน่งที่เราสมัครสอบได้ คุณต้องไปสอบ คุณต้องตั้งใจสอบให้ผ่าน นี่คือตัวอย่างที่เห็นชัดเจนเป็นรูปธรรมมากๆ เพราะอะไรเหรอครับอาจารย์ดูครับ รอบนี้รอบที่ 8 ครับ บัญชีเนี่ยเพิ่งเดินมาแค่ปีเดียว หมายความว่าเขาจะถือบัญชีตรงนี้ไปอีกปีหนึ่งเต็มๆนะครับ 1 ปีเรียก 8 รอบนะฮะคุณดูฮะตำแหน่งที่เยอะที่สุดเลยเนี่ยสายงานหลักที่ผมติวเลยนะ นักทรัพยากรบุคคลครับ 1 ปีเรียกไป 328 คน เยอะไหมโคตรเยอะนะฮะเยอะมากนะครับทางเลือกเป็นทางเลือกที่สำหรับคนที่อยากจะสอบรับราชการนะครับ อาจจะสอบท้องถิ่นบ้าง สอบราชการพลเรือนสอบราชการต่างๆนานาแต่อันเนี้ยแนะนำเลยเป็นทางเลือกและได้ทำงานใกล้บ้านด้วย เพราะอะไรสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาครับ1จังหวัดนะมีหลายแห่งนะครับ สามารถเลือกไปลงใกล้ๆบ้านได้ หรือถ้าได้ลงไกลๆก็โอนย้ายไปอยู่ใกล้ๆบ้านก็ได้นะครับ อันนี้ผมมองว่าเป็นทางเลือกพอๆกับท้องถิ่นเลย และเปิดสอบบ่อย เปิดสอบหลายสังกัด แต่เป็นข้าราชการ 38 ควงเล็บ 2 นะครับ แล้วก็การบริหารงานบุคคลทุกอย่างรวดเร็วนะครับ สอบคือสอบ เรียกคือเรียก คือเร็ว คือเราสามารถวางแผนตัวเองได้เลยนะครับ เป็นทางเลือกนะจำชื่อไว้เลยข้าราชการ 38 ควงเล็บ 2 จะสังกัดสพฐจะสังกัดสำนักงานปลัดหรือสังกัดหน่วยงานไหนก็ตามนะครับ ถ้าเขาเปิดสอบลงสมัครเลย โอเคไหมครับ ประมาณนี้นะครับผม ขอบคุณครับ